สวัสดีครับ ผมเอ็ม Sneaker On Sight ครับ กลับมาอีกแล้วของ haul ของเดือน เดือนที่แล้วครับ <laughs> แก้ตัวก่อนว่าทำไมเดือนที่แล้วมันไม่มี แทบจะทั้งเดือนผมไม่อยู่บ้านเลยครับ ผมไปต่างประเทศมา มันก็เลยทำให้ไม่มีวิดีโอให้เห็น แต่ว่าใน Facebook ผมอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ ทุกวันไปตามกันได้ อ่ะพอมาทำแล้ว ผมก็เลยขอให้มันเป็นธีมของการซื้อของหรือได้ของมาจากที่ผมไปเที่ยวมาละกันนะ ประมาณนี้นะ บอกก่อนแล้วกันครับว่าไปไหนมาบ้าง จริงๆ ผมไปทำงานครับ แต่มันมีช่วงว่างอยู่ ทริปที่ผมไปทั้งหมดเนี่ยครับ ผมเริ่มที่ Boston ที่งาน Boston marathon ไม่ได้ไปวิ่งนะ แต่ว่าไปดู product ของปีหน้าของ Puma ครับ เขาจะมีออฟฟิศ เอช คิว ใหญ่อยู่ที่ Boston ด้วย Boston เสร็จผ่านไปประมาณ ห้าหก วัน ผมไป New York ครับ New York อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มๆ อันนี้คืออันนี้คือไปเพื่อสนอง need ตัวเองแหละ I love New York I love New York มาก ๆ ที่สุด อันนี้คืออันนี้คือครึ่งหนึ่งไปเที่ยว อีกครึ่งหนึ่งคือไปถ่ายอะไรหลาย ๆ อย่าง ใครยังไม่ได้ดูวิดีโอ New York ทันทีเลย ทันทีเลยครับอ่ะพอ New York เสร็จผมก็ไปเมืองที่ชื่อ Nurnberg ที่เยอรมันครับ เพราะว่าเมืองนี้มันติดกับ เอช คิว ใหญ่ของออฟฟิศหนึ่งนั่นคือ Adidas ผมได้เข้าไปที่ เอช คิว ของ Adidas เหมือนกัน มันจะเป็น gap ระหว่าง Puma กับ Adidas เนี่ยอยู่ประมาณ สิบ กว่าวัน ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อยากบินไปกับถี่ๆมันเหนื่อยอ่ะ ก็เลยอยู่ยาวเลย ซึ่งออฟฟิศ Adidas เป็นยังไงรู้ไหมครับ น้ำตาจะไหลทุกวินาทีรอดูวิดีโอได้เลยครับ แล้วก็อยู่ตรงนั้นประมาณ สามสี่ วัน แล้วค่อยไปจบที่ Berlin ประมาณ ห้า วัน แล้วก็กลับไทยครับ รวมทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสอง วันอ่ะทีนี้มาดูของที่เราได้มาครับ จากการเดินทางทั้งหมดนี้ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ขอเอาของที่ที่มันส่งมาก่อนที่ผมจะบินก่อนละกันเนาะ ยังเป็นธีมของการคัดมาให้ดูนะครับ ไม่ได้ให้ดูทุกคู่ คู่แรก Vaporfly Next Percent สาม ครับ ผมจะบอกความลับให้ว่าผมยังไม่ได้ใส่ครับ แล้วก็อันนี้ซื้อซื้อมือสองมา มีคนเขาใส่นิดเดียวแล้วก็ปล่อย โดนมาประมาณ เก้าพัน บาทครับ สีนี้เรียกว่าสี Protro มันก็จะแพงกว่าเพื่อน เพราะมันเป็นสีแบบสีตัวเขาเล่นกันนะ ทนไม่ไหวจริงๆ ทนไม่ไหวหลายทีแล้ว อี Protro เนี่ย อันนี้เป็นครั้งแรกที่โดนครับ ยังไม่ได้ใส่เลย แล้วกลับมาก็รู้สึกว่ามันวิ่งยังไงวะ มันร้อนมากเลยอะ ร้อนแบบทำไมมันร้อนขนาดนี้คู่ที่หนึ่งครับอันนี้ ใครจะไปซื้อก็มันหมดไปนานแล้วครับ ต้อง pre เอา แล้วก็ราคาก็จะประมาณนี้แหละ แรงอยู่ แก๊งถัดไปเป็น Vans ครับ Vans Haribo Vans เขาชอบส่งของมาแบบนี้ แบบบึ้มบึ้มลืมลืมนี่ครับเขาส่งมาให้สามคู่ นี่มันเป็น collab ของ Vans กับ Haribo ขนมครับ ซึ่ง collab ของ Vans มันมักจะมันมากๆอยู่แล้ว ดูนี่ครับ ตรงขอบมันเป็นแบบ Haribo เห็นปะแล้วมันเป็นใสๆด้วย เหมือนเขาปั๊มให้มันเป็นแบบเงาๆ เหมือนขนมอะแล้วก็อันนี้เป็นรุ่น slip-on นะ มันจะมีลายอยู่ตรงนี้ อยากให้ดูป้ายตรงนี้มากเลย เขาเปลี่ยนให้มันเป็นยางอะครับ เหมือนขนมอะขุ่นๆนะ คู่นี้ในคอลเลกชันผมว่าจัดเต็มสุดเลยครับ นี่คือโอสคูครับ เขาเคลือบทั้งตัวให้มันเป็นหนังแก้ว ให้มันเงาเงาเหมือนขนม ดูเป็นแบบของเล่นอะของเล่นเด็กอะ ดูใกล้ๆจะเห็นลายปั๊มนูนเป็นรูปหมีครับ แล้วก็เป็นแควกตีนตุ๊กแกอย่างนี้น่ารัก คู่ที่สาม Haribo ครับ เป็นเหมือนจะเรียบครับ นี่คือ Skate High ให้ดูใกล้ๆจะเห็นภาษาไทยเห็นไหมครับ มันเป็นเนื้อเพลงของเขาอะทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาสนุกกับ Haribo เถิด พูดแล้วเพลงมันขึ้นมา อันนี้ขอบคุณแวนที่ส่งมาครับ ในช็อปยังมีนะครับ detail มันจะแบบมันจะแน่นๆแบบนี้แหละ collab ของแวน ถัดไปครับแบรนด์ที่กำลังช่วงชิงกระแสอย่างหนักหน่วงนั่นคือ ASICS ครับ นี่คือเจล Kayano สิบสี่ เป็นสีพิเศษที่จะเข้าแค่ไม่กี่ร้านครับ อันนี้ผมได้มาจาก Carnival Carnival ส่งมาครับ มันกำลังเป็นแบบเทรนด์มากเลยพวกแบบรองเท้า metallic รองเท้ายุค สองพัน อะไรเงี้ย เออ Kayano สิบสี่ ผมเคยมีแล้วคู่หนึ่ง แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอยากได้สีแบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้ผมตัดใจจากจาวได้นะ คือมันแทนที่กันไม่ได้หรอก แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ต้องการเป๊ะขนาดนั้น อันนี้โอเคแล้ว แล้วก็ชอบที่มันเป็นสีครับ สีมันจะเขียวแบบเขียวตองอะครับ เขียวเย็นๆหน่อย แล้วก็ไม่ไม่ชัดมาก เวลาใส่จะรู้สึกว่ามันอ่อนๆเฉยๆ มันจะดูแบบละมุนละมุนหน่อยอะไรเงี้ยกำลังดีไม่ฉูดฉาด แล้วก็ไม่ metallic แวบแวววาวเกินไป หลายคนถามว่า ASICS ไปเริ่มตรงไหนดี ผมเคยทำวิดีโอไว้ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมต้องทำใหม่ เพราะว่ากระแสมันมาอีกแล้วเห็นไหมบอกไว้แล้วตั้งแต่วิดีโอที่แล้ว ซึ่ง สาม รุ่นที่น่าสนใจของ ASICS ตอนนี้คือ หนึ่ง Kayano สิบสี่ ผมให้ใส่สบายสุด รองลงมาคือเจล หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ครับ ตามด้วยเจล เอ็น วาย ซี โมเดลใหม่ครับ สาม รุ่นนี้ลองไปดูกันก่อนครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีรีวิวให้รวบให้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วมันใส่สบายมาก ต้องอย่าลืมว่า Kayano เนี่ยมันเป็นลายรองเท้าวิ่งของ ASICS มาก่อน ซึ่งมันถูกวางไว้ให้เป็นรองเท้าที่มี cushion แบบพรีเมียมที่สุดที่ ASICS จะ offer ให้คนซื้อครับ พอกลับมาดูแล้วรู้สึกว่าเออ Heritage ของโมเดลเนี้ยของตระกูลนี้ของ ASICS เนี่ยมันมันดีตั้งแต่แรกแล้วจริงๆ สีนี้ขายหมดไปแล้วนะครับ แล้วผมเห็นเขาต้องรับหิ้วกันเมืองนอกอะไรเงี้ย ผมว่า ASICS เขาจับทางถูกเขากำลังใช้สี metallic แบบเนี้ยกระจายสู่หลายๆโมเดล ใครไม่รีบรออีกสักหน่อยผมว่ามันจะทยอยทยอยมาสีประมาณนี้นะ คู่สุดท้ายก่อนเข้าเมืองนอกครับ นี่คือ รองเท้าที่ผมซื้ออ่ะ ผมซื้อทำไมก็ไม่รู้ครับ นี่คือ เก้าเก้าศูนย์ วี สาม ชื่อสีว่า Raw Amethyst ผมชอบสีนี้ตั้งแต่มันออกตอนแรก แต่ผมก็แบบยึกยึกยักยักแล้วอยู่ๆก็รู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้ววะ ทนไม่ไหวแล้ว ยังไงไม่รู้ ก็เลยแบบไปตั้งรับในกลุ่มมา แล้วก็กดมาซื้อมาครับ คู่นี้โดนมา เจ็ดพัน เจ้าของก็ใส่ไปเล็กน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็ไซส์มันมันใหญ่กว่าเดิมด้วย อันนี้เก้าครึ่งครับ ปกติผมใส่เก้า เป็นสีหนึ่งเลยนะ ที่สวยที่สุดที่เคยเห็นเท็ดดี้ทำและ unique ที่สุด ผมไม่ค่อยเห็นคู่สีแบบนี้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันคล้ายกับอันนี้ครับ United Arrow and Sun แล้วพอจะซื้ออันเนี้ยที่ไม่ซื้อเนี่ย พอรู้สึกว่ามีอันนี้แล้ว อันนี้ก็ซื้อมานะครับ แต่ก็แบบ ยังไงดีว่ามันจะซ้ำกันไหมอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่ามันอาจจะอยู่ในบ้านเราได้แค่คู่เดียว มั้งยังไม่รู้ยังไม่มีอะไรแน่นอนครับ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่ อ่ะข้ามไปถึงของที่ผมได้จากทริปครับ เมืองแรกที่ผมไป Boston ผมไปเจอพูม่าก่อน นี่คือสิ่งที่ผมได้จากทริปนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมีรีวิวพูม่าเต็มๆหรือให้ดูทุกรุ่นไล่ให้ดูทุกรุ่นเลยครับว่ารองเท้าวิ่งมันต้องเลือกยังไง อันนี้ขอบคุณพูม่าครับพอไปถึงแล้วเขาก็แจกรองเท้าใหญ่เลย ให้มาจนแบบโอ้โหใส่กระเป๋าแทบไม่แทบไม่พอ อันนี้อันนี้พูดจริงๆ เดี๋ยวมีรีวิวไลฟ์พูม่า running เต็มๆครับ ของ running Puma ซีซั่นหน้าเนี่ย โอ้โห แต่ละตัวผมแบบ โอ้โหอ่ะ โอ้โห จริงๆ หลายคนตามช่องมานานจะรู้ว่าผมไม่ได้อวยจริงๆ แต่มันแบบ โอ้โห ทุกตัวรอเลย อ่ะพอเราทำงานเสร็จใช่ไหม แล้วก็เที่ยวอีกสักสองวันอะไรเงี้ย แต่ Boston เนี่ย ถ้าถามผมนะ ผมว่าใครจะไป Boston ไป New York ดีกว่า แล้วนั่งรถไฟมา Boston สักแบบวันเดียวอ่ะ พอพอแล้วไอ้กระจุกช้อปปิ้ง Boston เนี่ยเขาจะเรียกถนนที่ชื่อนิวเบอรี่ครับ ตรงนั้นมันจะมีร้าน ซึ่งพอผมไปถึงปุ๊บ สิ่งที่ผมซื้อในวันแรก ๆที่ผมถึงเลยคือสิ่งนี้ครับ เอาจริงผมก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าผมต้องมี เก้าเก้าศูนย์ วี สาม มีสักกี่คู่ครับช็อปมันไม่ได้ใหญ่ช็อป New Balance ไม่ใหญ่เลยช็อป New Balance ที่ใหญ่และสนุกในโลกนี้นะครับ ที่ผมเคยไปนะ คือญี่ปุ่นกับเกาหลี ที่อเมริกาช็อปแบบช็อปช็อปไม่สนุกเลยของมีนะครับ แต่มันไม่สนุกเลยอะเอาของเต็มๆแน่นๆอะญี่ปุ่นเกาหลีครับคือคู่นี้ผมอะก็คล้ายๆตัวเมื่อกี้ผมชอบมาสักพักแล้ว แล้วก็รู้สึกชอบอะแต่ยังไม่ได้แบบตัดสินใจจะซื้ออะไร ทีนี้พอไปถึงช็อปที่ Boston เนี่ยมันรู้สึกว่าแบบทำงานเหนื่อยอะขอขอช้อปปิ้งระบายอารมณ์หน่อย แล้วก็เข้าไปดูแล้วอ้อมีหนึ่งสองคือพอคูณเงินราคา มันเป็นราคาที่ดีมากครับ มันอยู่ที่ร้อยเก้าสิบเหรียญไม่ถึง เจ็ดพัน บาท ถ้ารวมรวม tax แล้วมันก็อาจจะแบบ เจ็ดพัน กับอีก สามสิบ บาทอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าโอ้ราคาดีมาก มันเหมือนมันมาเจอเรา มันไม่เหมือนเราไปเจอมัน แล้วก็สีนี้ด้วยที่ชอบ มันมันมาเจอเราแหละ เราไม่ได้มาเจอมัน ผมก็อ่ะ ลองแม่งเลย แล้วใส่ใส่ใส่แล้วก็ซื้อแม่งเลย เป็นอารมณ์นั้นเลยครับ ไม่ได้ plan เลยว่ามาถึงจะมาซื้อ New Balance เพราะว่าไอเนี้ยเต็มบ้านไปหมดเลยครับ เต็ม วี สาม วี สี่ ทีนี้เรารู้สึกว่าอันเนี้ยทั้งทริปเราจะใส่คู่เนี้ยเดินลุยเลย มันจะต้อง work อยู่แล้วอีก ยี่สิบ วันที่เหลือเนี่ย เราก็หันไปมองนายหญิงครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาต้องเขาก็ต้องได้บ้างแหละ ผมก็เลยทำการบังคับบังคับซื้อครับ คือบังคับลองเลย บอกว่ามาลองหน่อยมาลองหน่อย มันได้ใช้ของมันได้ใช้ หลายคนน่าจะประสบปัญหาเดียวกันคือ แฟนจะไม่ได้ซื้อรองเท้าบ่อย แล้วเวลาเขาเจอราคารองเท้าเขาจะรู้สึกว่าอุ๊ยแพงจังเลย ไม่แพงอย่างนี้ แต่มันของมันได้ใช้อะเข้าใจไหมผมเลยลองลองลองใส่ก่อนอ่ะลองแล้วก็เดินอืมได้นะได้ ผมก็เลยบอกพนักงานว่า I'll take I'll take two แล้วเขาเอ้าเอาเลยเหรออะไรเงี้ยซื้อไปก่อนซื้อไปก่อนเราก็รู้สึกว่า นานๆทีมันจะได้ซื้อนะ เลยซื้อให้ครับ ซื้อให้เลย นี่คือ trick นะ แล้วครั้งถัดไปเวลาเราซื้อเขาจะรู้สึกว่าไม่ไม่เป็นไรหรอกได้ บางคนจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าไปหลายเมืองอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งช้อปปิ้งเมืองแรกๆไหมเดี๋ยวมันต้องแบกกระเป๋าหนักอะไรเงี้ยผมไม่คิดแบบนั้นครับเพราะผมคิดว่าเฮ้ยถ้าผมเจอแล้วผมอาจจะไม่ได้เจออีกแล้ว ผมต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว อันนั้นคืออันนั้นคือปัจจัยหนึ่งอีกปัจจัยหนึ่งคือที่ Boston tax มันถูกกว่า New York ครับแต่ละเมืองในอเมริกาเนี่ย tax มันจะไม่เท่ากันครับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมเจอแล้วที่ผมชอบ ผมก็ซื้อตอนนี้เลย แล้วผมได้ใช้เดินเลยทันที แล้วแจ็คพอตอีกอย่างที่ผมรู้จากพนักงานในร้านครับตอนที่จะขอ tax refund จริง ๆ แล้วอายุ tax ของ Boston มันนับจาก ราคาที่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ยู เอส ดี เป็นต้นไป อันเนี้ยมัน ร้อยแปดสิบ ครับ เพราะฉะนั้นเขาจะคิด tax แค่ ห้า เหรียญที่เกินมา ซึ่งมันไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ผมก็เลยยิ่งแบบ โอ้ดี ทำไมมันเจอเรา มันเจอเราแน่นอนอีกแล้ว เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องรีบช้อปปิ้งที่ Boston นะ อีกอันหนึ่งที่เพิ่งรู้อ่ะทำไมเราค้างจากตรงนี้นานจังเลย ผมใส่รองเท้าตรงไซส์มาตลอด ยี่ห้ออื่นๆ ผมใส่ไซส์อะไร ผมจะพยายามใส่ไซส์เดียวกันให้หมดเลยนั่นคือ เก้า ยู เอส ซึ่ง last หรือทรงรองเท้าของแต่ละแบรนด์เนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว Nike มันจะแคบ ASICS จะกว้าง New Balance จะมีกว้างมีแคบ แต่ผมเคยได้ยินว่าหลายคนลดไซส์ผมก็เลยลอง ปรากฏว่าอันเนี้ย แปดจุดห้า ยู เอส ครับ แล้วผมรู้สึกว่า อ้าว อันเนี้ยพอดี ผมก็เลยเพิ่งรู้ว่า อ๋อ จริงๆ ผมต้องใส่ แปดครึ่งว่ะ New Balance ซะงั้นเลยครับ เฉพาะรุ่นนี้นะ แต่ละรุ่นค่อยไว้ว่ากันอีกที แต่ไอ้เก้าครึ่งเมื่อกี้ผมก็ใส่ได้นะ คู่ถัดไปที่ผมซื้อซึ่งมันเป็นความลับของจักรวาลครับ ผมไม่ได้บอกใครเลย แล้วก็ไม่มีใครรู้เลย นั่นก็คือสิ่งนี้ครับ ถ้าคุณรู้จักเราคือเพื่อนกัน นี่คือ Tracksmith ครับ โอ้โห ดูกล่องดิ แค่กล่องแบบยังงามเลย นี่คือรองเท้าที่มีชื่อว่า Tracksmith The Elliot ครับ ใครดู haul เดือนที่แล้วก็จะเห็นผมอธิบายไปแล้ว มันเป็นแบรนด์ running ที่ค่อนข้างเป็นแบรนด์อินดี้ครับ หมายถึงว่าไม่ได้มีสังกัดใหญ่ๆนะ แล้วเขาก็เน้นการทำรองเท้าอุปกรณ์เสื้อผ้าให้มันดูแบบ ดูเป็นอีกแนวหนึ่งไม่ได้สปอร์ตเกินไปดูแบบพรีเมียมดูไอวี่ประมาณนึงเลยอะปีที่แล้วเป็นปีที่เขาเริ่มทำรองเท้าด้วยตัวเอง แล้วมันงามอะดูดิ นี่เป็นรองเท้าวิ่งนะครับ ซึ่งทำจาก super foam ด้วยนะครับ เป็น base เป็น Pebax แต่ว่าเขาก็ไม่ได้โฆษณาว่ามันเป็นรองเท้าวิ่งแบบจ๋าขนาดนั้นเลยไงแล้วผมรู้สึกว่าเออมัน iconic มากๆเลยกับแบรนด์นี้ แล้วก็ทำรองเท้าด้วยตัวเอง และทำสวยด้วย คุณภาพโอเคมากๆเลยครับ และที่ Boston เนี่ยมันเป็นบ้านของเขาเลยช็อป Tracksmith ที่ Boston ก็สวยงามมาก มันเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่า เออ มันก็ต้องซื้อแล้วว่ะ มันมาถึงนี่แล้วอ่ะ อันนี้โดนไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญครับ เป็นเงินไทยน่าจะมาเกือบ เจ็ดพัน เหมือนกัน ผมว่ามันแพงนิดนึงนะ ถ้าสักร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ผมว่ากำลังโอเค แต่ว่าเราเราซื้อครั้งเดียวพอ เราซื้อครั้งเดียวพอ แล้วเราจะไม่ ลามปามไปซื้อสีอื่น ใส่ตรงไซส์ปกติไม่ต้องกังวลครับ ผมใส่ เก้า อ๋อ อันนี้ผมได้ เก้า ครึ่งมาเพราะว่า เก้า ยู เอส คู่สุดท้ายที่มีคนซื้อไปก่อนหน้าผม คือพี่หนุ่ม Runner Journey ครับ ผมก็เลยเออไม่เป็นไร อันนี้ผมเอามาชิลมาใส่สวยงามอยู่แล้วอะเก้าครึ่ง ก็หลวมนิดนึงแต่ว่าใส่ได้ไม่มีปัญหาครับ จบจาก Boston ครับ ไป New York ผมโดนอันนี้มาหลายคนเห็นในวิดีโอแล้ว นี่คือ จี พี เอส ครับ General Purpose Shoe Nike X Tom Sachs ปีที่แล้วเนี่ยผมมีสีเหลืองใช่ไหม แล้วผมให้มันเป็นแบบ Top ทู อันดับ สอง ของปีที่ผมชอบที่สุดเลย ให้ดูครับ หน้าตามันก็เหมือนกันแหละ แต่ผมอะรู้สึกว่าผมพยายามปฏิเสธรองเท้าคู่นี้มานานแล้ว แต่ว่าไปประมาณเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มแต่งตัวแบบแบบเนี้ย แบบทุกอย่างมันจะเงียบลงอีกเยอะเลย อย่างสิ่งที่ผมอยากใส่ในวัยนี้นะ จริงๆเล็งไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปเดินทางแล้วครับ แล้วก็ราคาประมาณตอนนั้นประมาณ หมื่นห้า หมื่นเจ็ดพัน ถ้า pre มือดึงเลยนะ แล้วผมก็ไปเห็นคนขายแบบเหมือนซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่อะไรเงี้ย คู่เดียวไซส์ผม หมื่นสามพัน อะไรเงี้ย ผมยังรู้สึกว่ามันไอ้นี่ไปหน่อย แต่ว่าพอไป New York เรารู้ว่าร้าน resale มันจะเยอะ ซึ่งพอไปจริงๆแล้วเยอะกว่าเดิมอีก ก็เลยอ่ะตั้งเป้าว่าจะหาคู่นี้ละกัน แล้วก็ไปได้ร้านนั้นครับ District วัน ในวิดีโอที่แล้วที่ผมให้ดูเนี่ย มันเป็นที่เก่าของ Round ทู ครับ ซึ่งผมคิดว่าเขา take over มา แล้ว business เหมือนกันเลย คือซื้อรองเท้าที่เป็นขายรองเท้าที่เป็น consignment มีทั้งมือหนึ่งทั้งมือสอง ไอ้มือสองเนี่ยสนุกไปดูวิดีโอ New York ได้ หลายคนถามว่ารู้สึกยังไงกับ Tom Sachs ที่โดนคดีแล้ว แล้วก็ดูทรงแล้วแววไม่ค่อยดี Nike ที่ react ออกมาว่าบอกว่าไม่มีแล้ว Nike Tom Sachs แล้วก็ Tom Sachs เองที่ออกมาเขียนจดหมายขอโทษอะไรเงี้ย ดูมันก็มีมวลมูลประมาณนึงอะนะ ผมเฉยๆกับตัว Tom Sachs อยู่แล้ว แล้วผมแบบศูนย์อะไม่ได้แบบชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ย ซึ่งผมเห็น action นี้ผมก็ไม่เห็นด้วย แต่ว่าถามว่าจะ support นี่คือการ support งานเขาเหรอ มันก็อาจจะใช่ครับ แต่สำหรับผมผมผมเป็นแบบนี้นะ ผม separate art from the artist ผมรู้สึกแบบนี้ เช่นเดียวกันกับ Adidas Yeezy ที่กำลังจะกลับมาใหม่ หรือว่าเป็นคู่เก่าๆที่ออกมาแล้ว ผมก็รู้สึกว่าในตัวคานเย่ผมชอบคานเย่แต่ผมไม่ support เรื่องนี้เลยที่เขาทำแต่ Product เองเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเขาคนเดียวด้วย แล้วผมคิดว่าในตัว Product pure ๆล้วนๆเองเนี่ยมันมี creativity ที่มันสำคัญต่อ industry แล้วมันยังน่าหลงไหลอยู่สำหรับผมนะ ผม support การ abuse ในแบบนั้นไหม ผมไม่ support อยู่แล้วครับ แล้วผมไม่ไม่เถียงให้ใครด้วย มันเป็นแบบนั้นแหละ เช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ แต่อันนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบรองเท้า ผมไม่ได้ซื้อเพราะ Tom Sachs ผมซื้อเพราะว่าผมชอบสีเหลืองมาก แล้วยิ่งใส่ยิ่งใช้ก็ยิ่งชอบ ไอ้คู่นี้ที่ไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกก็พานให้ชอบไปด้วย จี พี เอส General Purpose Shoe ครับ โดนมาประมาณหมื่นหนึ่ง ประมาณนี้ราคาโอเคแหละ แต่ผมเห็นหลังๆราคาตกไปอีกเลยนะ เมืองต่อไปครับเฮอร์โซหรืออะไรผมอ่านชื่อเมืองไม่ออก เป็นเมืองที่เป็นออฟฟิศ Adidas ครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้มาจากงานตอนที่ผมไปทำ media ผมไปประมาณ สาม สี่ วัน สี่ วัน ผมเก็บตัวอย่างไว้ในกล่องนี้ครับ หนึ่งคือ นี่คือคีย์การ์ดครับ เข้าห้องเป็น wristband เดี๋ยวไว้ค่อยเล่า นี่คือเหรียญงานวิ่งของ Adidas เหรียญงานวิ่งที่วิ่งในออฟฟิศ Adidas ครับ เดี๋ยวไว้ค่อยเล่า ไอของแบบนี้ผมเก็บหมดเลยครับ คือ wristband ตอนเข้างานมันต้องใส่ไว้ตลอดเวลา ผมเก็บ ผมไม่รู้ใครเก็บไม่เก็บ ผมเก็บ ผมเก็บแม้กระทั่งเสื้อ ตอนที่มันมีแข่ง Road to Record อะใส่เข้าไปว่าเป็น media แล้วอยู่เข้าอะไร เข้าได้หมดเลย ผมเข้าไปอยู่ข้างหน้า นักวิ่งตรงนี้เลย อย่างนี้เลย มีอันนี้ด้วย อันนี้เขาแจกในห้อง ห้องพัก มันเป็น shoe tree ของ Adidas ครับ เป็นตา Adidas ผมว่าเขาไม่ได้แจกหรอก เขาแค่วางให้เฉยๆอะแต่ว่าไม่รู้ผมเก็บมาละ เบอร์วิ่งครับ รหัส Wi-Fi <laughs> แล้วก็รองเท้าครับ รองเท้าที่มีลายเซ็นของนักวิ่งในระดับตำนานของโลกใบนี้ครับ เดี๋ยวค่อยเล่า รอดูวิดีโอถัดไป ผมพูดจริงๆ ผมน้ำตาจะไหล ทุกครั้งที่ผมรู้สึกตัวได้ว่าผมอยู่ที่นี่ว่ะ ที่แคมปัสเขาอะ ทุกครั้งที่ผมรู้สึกตัวผมจะอยากร้องไห้ว่ะ มันไม่คิดเลยว่าแบบในที่สุดก็ได้มาแล้วอะมันเป็นที่ที่ผมอยากไปที่สุดในโลกเลยครับ เดี๋ยวเล่า เดี๋ยวค่อยเล่า เดี๋ยวเล่า เดี๋ยวรอดูวิดีโอได้เลย รองเท้าประมาณนี้ครับ เดือนนี้มีรองเท้าเข้าบ้านทั้งหมด สิบเก้า คู่ เดือนนี้คือน้อยแหละ ผมว่าเดือนถัดไปก็คือเดือนปัจจุบันพฤษภาเนี่ย น่าจะน้อยกว่านี้ แต่ทีนี้มันมีของที่ผมไปช้อปปิ้งมาด้วยอะแถมให้ดู อย่างแรกคือกระเป๋าครับทุกคน นี่คือกระเป๋า Sling Bag ของ Nomad X Peter McKinnon ผมอ่ะดูนะ คอนเทนต์ของ Peter McKinnon อ่ะดูมานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ชอบแฟนคลับในตัวเขาขนาดนั้น แต่กระเป๋านี้มันดีจริงๆ มันเป็นกระเป๋าที่มี compartment ใส่กล้องครับทำให้ผมใส่กล้อง แล้วก็เลนส์ได้อีกตัว แล้วก็พวกฟิลเตอร์พวกอะไรใส่ตรงเนี้ย คือเขาออกแบบมาแบบฉลาดอะหลายคนน่าจะรู้จักใบนี้ อันนี้ไม่ได้ซื้อที่นู่นครับ ถามว่าเอามาให้ดูทำไม เพราะว่าผมไปร้านที่ชื่อ บี แอนด์ เอส ใครรู้จักร้านนี้บ้าง ผมว่าช่างภาพรู้จักหมด มันเป็นร้านซัพพลายเออร์เกี่ยวกับกล้องอุปกรณ์กล้องเจ้าใหญ่ แล้วผมพอผมเข้าไปอ่ะ โอ้โห มันแบบ โอ้โห มันยิ่งใหญ่มาก ข้างบนน่ะมีราว มีรางเหมือนรางรถไฟส่งของอะไรเงี้ย แล้วมันใหญ่มาก ของมันเยอะมาก ผมแบบ โอ้ นี่คือสวรรค์จริงๆ แล้วก็จะไปหากระเป๋านี่แหละ แต่ไม่มี <laughs> ผมก็เลย อ่าโอเค make sure แล้วว่าไม่มีที่นี่ กด Lazada ครับ กด Lazada จริงๆ ผมมีคูปองอยู่ ก็เลยได้มาประมาณ สามพันหกร้อย จากราคาประมาณ สี่พันแปดร้อย ของใช้งาน ถัดไปคือสิ่งที่ทุกคนถามหา ตลอดเลยในโพสต์ใน Facebook inbox มาอะไรกันใหญ่เลยว่าหมวกสีเขียวเนี่ยซื้อที่ไหน อันนี้คือหมวก New Era ครับ ผมซื้อที่ Kith Kith ที่วิลเลียมส์เบิร์กเป็นสาขาใหม่ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ สีเขียว เขาจะเรียกคอลเลกชันนี้ว่า embroid embroidered embroidery อะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะเป็นลายปักแบบฟรุ้งฟริ้งหน่อย มันจะไม่ได้เป็นแบบด้ายแน่นๆ มันจะดูเป็นแบบ <laughs> อะไรวะ ข้างๆ เป็น patch อย่างนี้ เป็นปักนะ ไม่ได้เป็นแปะเข้าไปนะ มันเป็นโลโก้ของ Kith Williamsburg ครับ ที่ร้านมันจะมีกระเบื้องโมเสกลายเนี้ยอยู่ที่พื้นครับ มันเป็น baseball hat ครับ มันจะไม่มีที่ปรับ อืม แล้วก็ไปเลือกไซส์เอา มันก็จะมีไซส์ นี่ผมใส่ไซส์เจ็ด หนึ่งส่วนสี่ครับ แล้วก็อยากใส่แบบนี้ อยากใส่แบบพอดีเป๊ะเลยอะแล้วก็โค้งๆจัดๆ แล้วก็โค้งอะไรเงี้ย ในเว็บของ Kith ยังไม่มีเลยครับ ต้องไปซื้อหน้าร้าน ใครเพื่อนอยู่นั่นก็ไปหิ้วกันครับ แต่ไซส์ไปดูดีๆ หมวกเยอะเลยทริปนี้ อันนี้ซื้อที่ Boston ที่ Tracksmith ไม่มีอะไร snapback ธรรมดา ใส่แล้วเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไร หมวกแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็อันนี้ซื้อที่ Second Street ร้านมือสองครับ เย็นๆเซอร์ๆหน่อย เขียนว่าเขียนตามเนี้ย ซื้อมาหกเหรียญมั้งร้อยแปดสิบสองร้อยบาท อันนี้ผมว่าผมว่ามันสวยดีนะ แต่คำบนเนี้ยผมก็ก็โอเค ไม่ได้ไม่ได้ไม่ชอบมันมากอะไรเงี้ย ก็ใส่ได้ แล้วก็อันนี้เป็นหมวกที่ เพื่อนไปเจอสื่อเกาหลีที่ Adidas มาครับ แล้วเขาเขาน่ารัก แล้วก็คุยกันตลอดเวลาเป็น Asian เนาะ แล้วเขาก็มาจากเนี้ยทีมเนี้ย Good Runner Company ผมชอบหมวกอยู่แล้ว ผมก็เลยบอกว่า you I ขอซื้อต่อได้ไหม you ขายต่อได้ไหมเขาว่าเอาไปเลย ผมก็คำซามิดาไปทีหนึ่งเขาก็อุ้ยทำไมสำเนียงดีอะบอก you ไม่รู้จักประเทศไทยซะแล้วนี่ครับ Good Runner Company หมวกวิ่งครับ น่ารัก แล้วก็ซื้ออันนี้มาครับ card holder จริงๆไม่มีอะไร พอไปเมืองนอกเริ่มถี่ขึ้นเนี่ย หลายครั้งแล้วรู้สึกว่าไม่อยากพกกระเป๋าตังค์ เพราะว่ากระเป๋าตังค์มันมีใบขับขี่มันมีอะไรมันมันไม่รู้มันจะเอาไปทำไมอ่ะเผื่อมันหายอ่ะก็เลยอยากได้เล็กๆ ที่ทั้งอเมริกาทั้งเยอรมันเลยมันใช้ cashless ได้ง่ายมากก็คือบัตรเครดิตผมอยู่ตรงนี้ เวลาผมซื้อผมก็ หยิบอันนี้ขึ้นมาแล้วผมก็ติดติดแค่นี้แล้วผมก็เสียบกลับเข้าไป ไม่ต้องดึงบัตรออก อันนี้บัตร บี ที เอส มันยังตีดไม่ได้เลยนะ <laughs> ตีดผ่านอันนี้ไม่ได้ต้องดึงออกมาอย่างนี้ แล้วค่อยตีดแล้วก็ สะดวกดี แล้วก็ยังไม่ได้กลับไปใช้กระเป๋าตังค์เลย เสื้อยืดอ่ะเสื้อยืดก็ยัง ก็ยังต้องบอกเนาะ นี่คือเสื้อยืด Pocket Tee ทั่วๆไปครับ แต่มันเป็นของยี่ห้อ ผมไม่รู้หลายคนรู้จักว่า ชื่อยี่ห้อ Madewell มันเป็น House Brand ที่มีร้านกระจายทั่วอเมริกาครับ นี่ผมซื้อที่ New York ผ้าดีทรงดีมาก ตัวละเกือบพันครับ แต่ว่าโอ้โห รักมาก ผมซื้อมา สาม ตัว ผมกลับมาผมรู้สึกว่าน่าซื้อมาสัก หกเจ็ด ตัว เสื้อผ้าอีกชิ้นหนึ่งครับ ปกติไม่ค่อยซื้อหรอก แต่ว่าอันเนี้ยมันแบบมันอยากได้มานานแล้ว นี่คือกางเกง Carhartt ครับ single knee ครับ ก็ไปช็อปมา อันนี้ซื้อที่ Berlin ครับ ความไอ้นี่คือ พอไป Berlin แล้วเนี่ย โอ้โห ของแพง ค่าเงินแพง แล้วก็ไอเนี้ย rate มัน rate มันแพงด้วย แล้วก็ราคามันมักจะแพงกว่าอเมริกาครับแต่ว่าอะได้ลองได้ได้จับได้เลือกหลาย ๆ รุ่น แล้วก็อยากได้สิ่งเนี้ย พอไปอยู่ที่นู่นรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องการกางเกงใช้งานแบบลุยๆว่ะแล้วเขาก็ใส่อันนี้กันแล้วรู้สึกว่าเออเราเราควรมีสักตัวนะ เวลาเราไปลุย งานเมืองนอกเนี่ยแล้วมันมันหนากว่าปกติด้วยอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาครับจริงๆไม่ได้ไม่ได้หนามากคิดว่าใส่เมืองไทยได้นี่ใส่แหละใส่ไปสองสามทีแหละไซส์ของ Carhartt เนี่ยถ้าตามป้ายนะครับผมว่ามันเล็กกว่า เล็กหรือใหญ่วะปกติผมจะใส่เอวประมาณสามสิบสองครึ่งสามสิบสาม Carhartt ผมซื้อสามสิบเอ็ดมา ใส่ได้แล้วก็เอวมันจะสูงหน่อยเผื่อใครหาอยู่ตอนนี้เห็นเป็นเป็น item ที่เขากำลังหาหากันอยู่หมดแล้วครับประมาณนี้ขออภัยที่มาช้านะครับของเดือน April แต่ว่าของเดือนเมษก็กำลังตามมาถัดๆกันผมว่าหลายคนมองไอ้อีตัวนี้อยู่อันนี้มันไม่ใช่ของเดือน April ครับมันเป็นของเดือนเมษครับซึ่งไอ้วิดีโอนั้นก็จะใกล้มาแล้วครับแต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวมีวิดีโอที่แบบ ผมทำแล้วผมน้ำตาไหลไปผมดูผมน้ำตาไหลไปแน่นอน เตรียมตัวไว้ได้เลยผมเอ็ม Sneaker On Sight ลาไปก่อนไว้เจอกันครับขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้ดูหลายคนชอบชอบชอบวิดีโอนี้นะชอบพอนะใครชอบชอบอะไร detail ตรงไหนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างผมไปแล้วครับ สวัสดีครับเดี๋ยวทำให้อีกนะครับ